สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D นะคะ วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องของการทลายกำแพงแห่งอัตตา หรือว่าเป็นการสลายอัตตาค่ะคำว่าอัตตาตามความหมายเนี่ยค่ะแปลว่าตัวตน รูปกาย รูปลักษณะ หรือตัวของเรา แต่โดยความเข้าใจโดยทั่วไปนะคะคำว่าอัตตาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นความหมายในเชิงติดลบ เพราะว่าหมายถึงบุคคลที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ยึดถือแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวตนมากๆ เป็นการยึดติด เป็นการปรุงแต่ง อาจจะกล่าวได้ว่าอัตตาคือเปลือกที่ห่อหุ้มจิตภายในของเราก็ได้ค่ะการที่มีอัตตามากนะคะ ก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และยังจะทำให้บุคคลที่เป็นเจ้าของอัตตานั้นไม่มีความสุข มีแต่สร้างความทุกข์ เพราะการที่ไปยึดถืออย่างจริงจังนั้น ถือว่าเป็นการสร้างภาระของใจ ดังนั้นการที่เรารู้เท่าทัน หรือว่าปล่อยวางอัตตาก็จะเป็นหนทางหนึ่งนะคะ ที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ การเข้าใจความหมายของอัตตา และการยึดถือนั้นจึงมีความสำคัญในเรื่องของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ และการพัฒนาตนเองในหลาย ๆ ทางอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุนะคะที่เราหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดเรานะคะสามารถที่จะลดความเป็นตัวตน ลดอัตตา หรือว่าสลายอัตตาของเราให้เบาบางลงไปได้บ้างเนี่ย การพัฒนาจิตวิญญาณของเราก็จะมีความก้าวหน้า หรือว่าอาจจะก้าวกระโดดไปเลยก็ได้ เพราะว่าอัตตานั้นเป็นตัวถ่วงดุลความงอกงามทางจิตวิญญาณ ในเมื่อเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนาจิตวิญญาณภายในของเรานั้นให้สว่างสดใส หรือว่าให้อิสระในรูปแบบที่เราต้องการ เราก็ไม่ควรที่จะไปพอกพูนจิตของเรานะคะ ไม่ควรที่จะไปปรุงแต่งหรือว่ายึดติด เพราะว่าความเป็นอิสระทางจิตเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ ในความเป็นมนุษย์ของเรานี้การมีอัตตานี่ก็คือธรรมชาติทางจิต มนุษย์ทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีอัตตาด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าระดับความเข้มข้นของแต่ละบุคคลนี้อาจจะไม่เท่ากัน ถ้าหากว่าเรามีอัตตาแรงกล้าความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็จะสูงค่ะ ลักษณะที่เห็นเด่นชัดของคนที่มีอัตตาสูงนะคะ ก็คือว่าจะเป็นคนที่โกรธง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่ของขึ้นง่าย ใครพูดจาอะไรนิดนึงนี่ก็จะไม่ค่อยถูกหู หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดสักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ค่อยยิ้ม หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ ยิ่งเวลาที่ผิดหวัง ผิดความตั้งใจ บางครั้งก็อาจที่จะระเบิดอารมณ์ให้กับคนรอบข้างได้ และนี่ก็คือสาเหตุใหญ่ของคนที่มีอัตตา ก็คือมักจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง นอกจากนี้นะคะ อัตตาเนี่ยก็อาจจะรวมไปถึงผู้ที่คลั่งไคล้ในตัวตน หรือคิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าผู้อื่น เวลาพูดหรือว่ากระทำสิ่งใดก็อาจจะไป กระทบใจหรือไปก้าวล่วงผู้อื่นได้ง่าย แล้วก็ยังรวมไปถึงนะคะบุคคลที่ยอมหักไม่ยอมงอ ยึดถือความเป็นตัวตนสูงมาก ยอมที่จะทำลายความสัมพันธ์มากกว่าที่จะอลุ้มอล่วยแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะและคำว่าอัตตาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนที่แข็งกร้าวอย่างเดียวนะคะ ยังรวมไปถึงบุคคลที่ชอบปกป้องตัวเอง เพราะกลัวคนอื่นจะตำหนินะคะ เช่นเวลาที่มีความผิดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะขอโทษหรือว่ายอมรับผิด และยังรวมไปถึงผู้ที่ไม่ยอมรับความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำจากผู้อื่นด้วยค่ะ แล้วทำไมคนเขาถึงบอกว่าเวลาที่มีอัตตาเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่มีความทุกข์ เพราะว่าเวลาที่เรานั้นมีความร้าวฉานหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรอบข้างเนี่ย เราไม่ได้ทำให้บุคคลนั้นเขาเจ็บปวดอย่างเดียวนะคะ ตัวเราเองก็เจ็บปวดมากๆเลย เพราะว่าเรามักจะคิดว่าทุกคนไม่เข้าใจในความเป็นเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ ทีนี้เราก็จะสะสมจนกลายเป็นความเครียดความระแวง หรือว่าความวิตกกังวล นานไปอาการของเราก็จะดิ่งระยะยาว ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีอัตตาความเข้มข้นสูงนะคะ ก็มักจะปล่อยวางไม่ได้ง่ายๆ การที่มีอัตตาในระดับที่มากเกินไปนั้นสามารถที่จะบั่นทอนความสุข ความพึงพอใจในชีวิต หรือว่าอาจจะไม่สามารถที่ทำให้เรานะคะมีความพอใจในสิ่งที่ตนมีได้ ทีนี้มาดูองค์ประกอบของอัตตานะคะว่าเกิดจากอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วองค์ประกอบของอัตตานั้นเกิดจากความคิด ความรู้สึก การรับรู้ ค่านิยม แล้วก็ประสบการณ์ที่แต่ละบุคคลสัมผัสมาตลอดชีวิตเลยนะคะ ทั้งนี้ประสานกันแล้วก็หล่อหลอมสร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วยังรวมไปถึงนะคะ สังคมและวัฒนธรรมที่เราอาศัยอยู่ การศึกษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น ที่สำคัญที่สุดนะคะ การตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ทั้งหมดนี้นะคะ โดยรวมที่พูดมาเนี่ย เป็นส่วนช่วยที่ทำให้ก่อรูปและเกิดอัตตาขึ้นนะคะ มีการพัฒนา ดังนั้นอัตตาจึงไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิด แต่เป็นผลลัพธ์มาจากการเรียนรู้และประสบการณ์ที่เก็บสะสมมาทุกๆวันค่ะ เราคงจะนึกภาพของคนที่มีอัตตาสูงๆได้นะคะ เพราะว่าเราจะพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรา เป็นคนที่อยู่รอบกายเรา หรือบางทีเราก็อาจจะเป็นตัวตนของเราบางครั้งนะคะ คราวนี้เรามาดูลักษณะนิสัยของผู้ที่มีอัตตาในระดับที่เหมาะสมนะคะ จริงๆแล้วอัตตาเนี่ยเขาก็มีระดับอย่างที่เราบอกไปนะคะ มีความเข้มข้นของแต่ละบุคคลนี้ไม่เหมือนกัน ข้อที่1นะคะ ผู้ที่มีลักษณะนิสัยของอัตตาที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ก็คือรู้จักให้เกียรติผู้อื่น ไม่ยกตน หรือว่าคิดว่าตัวเองนั้นสูงกว่าผู้อื่น หรือว่าเหนือกว่าผู้อื่นนะคะ ข้อที่2 เมื่อทำผิดสามารถที่จะยอมรับความผิดได้ สามารถที่จะกล่าวคำว่าขอโทษ หรือขออภัยอย่างจริงใจได้ ข้อที่ 3 สามารถกล่าวคำว่าขอบคุณ เพื่อเป็นการระลึกถึงความมีน้ำใจของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ข้อที่ 4 ค่ะ เมื่อมีปัญหาหรือความไม่สมหวังอย่างที่เราคิดเอาไว้ จิตใจของเรานะคะ จะโฟกัสไปที่การแก้ไขปัญหา มากกว่าที่จะคิดถึงผลกระทบทางจิตใจที่เราได้รับหรือว่าความรู้สึกภายในตัวเอง ความเสียใจของตัวเองนะคะ ข้อที่ 5 ยอมรับความสามารถของผู้อื่นที่เหนือกว่าตนนั้นได้อย่างจริงใจ ข้อที่ 6 ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าต่ำกว่าผู้อื่น เพราะว่าเข้าใจถึงคำว่าความเท่าเทียมกันทางจิตวิญญาณ ข้อที่ 7 มีความมั่นคงทางอารมณ์ค่อนข้างสูง ไม่สั่นคลอนกับสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบได้ง่าย ข้อที่ 8 ค่ะ มีความเป็นมิตรกับผู้คนได้ง่ายนะคะ สามารถที่จะเป็นมิตรกับทุกๆคน สามารถที่จะปรับตัวหรือว่ากลมกลืนในทุกสถานการณ์ทุกสังคมนะคะ ทุกวัฒนธรรมไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ข้อที่ 9 สามารถยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างได้ ข้อ 10 ค่ะ สามารถจัดการกับความคิดเห็นหรือคำวิจารณ์จากผู้อื่นได้ โดยที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกท้อแท้หรือว่าสูญเสียความมั่นใจ แล้วอัตตากับการตื่นรู้เนี่ยเกี่ยวโยงกันยังไง จริงๆแล้วดูเหมือนจะไม่เชื่อมโยงกันนะคะ แต่เขาก็มีความเชื่อมโยงกัน เพราะว่าอัตตาเนี่ยหมายถึงความเชื่อมั่นในตัวตนของบุคคล ซึ่งอาจจะหมายถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเอง บางครั้งนะคะ อาจจะถูกมองว่าเป็นอุปสรรคต่อการตื่นรู้ด้วย เพราะว่ามักจะนำไปสู่ความผูกพัน การยึดมั่นถือมั่นในความคิดความรู้สึกในสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะคะ ในทางกลับกัน การตื่นรู้ก็หมายถึงการเข้าถึงสภาวะของความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นจริงของสรรพสิ่ง ซึ่งรวมถึงการมองเห็นอย่างชัดเจนในเรื่องของการที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริงนะคะ ดังนั้นการลดละหรือการปล่อยวางอัตตา ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญในกระบวนการเดินทางสู่การตื่นรู้ด้วย เพราะว่าจะทำให้บุคคลนั้นสามารถที่จะเชื่อมต่อและเป็นหนึ่งเดียวกับจิตภายในได้ง่ายยิ่งขึ้นเรามักจะได้ยินคำว่าอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล คำนี้ก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเริ่มต้นพูดขึ้นมานะคะ แต่เป็นคำที่แบบกินความได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นคำที่เห็นภาพ ทำให้รู้สึกเลยว่าอัตตาเนี่ยตัวใหญ่กินขอบเขต แล้วก็มีอาณาจักรนั้นใหญ่โตแค่ไหน การที่จะพยายามลดอัตตาลงหรือว่าสลายอัตตาลงไปบ้างเนี่ยก็จะทำให้เกิดประโยชน์2ชั้นนะคะ ชั้นแรกก็คือสามารถที่จะรักษาระดับความสัมพันธ์ที่ดีกับรอบตัวของคุณ ทำให้คุณนั้นมีความกลมกลืนกับผู้คนรอบข้างได้ดี และยังสามารถที่จะทำให้เรานั้นเป็นตัวของตัวเองได้ในแบบฉบับของเรา ทำให้เรามีความสุขนะคะ ส่วนชั้นที่2ก็คือการสลายอัตตาเนี่ยจะเป็นทางลัดนะคะ ที่จะทำให้จิตภายในของเรานั้นปราศจากการปรุงแต่ง แต่ว่าการกระเทาะเปลือกของอัตตาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ วิธีหนึ่งนะคะที่จะได้ผลที่สุดก็คือการปฏิบัติสมาธิและการเจริญสติ ซึ่งช่วยให้เรานั้นสามารถสังเกตการความคิดอารมณ์ของตนเองได้อย่างชัดเจน การทำสมาธิจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะไม่ตอบสนองต่อความคิดและอารมณ์โดยอัตโนมัติ แต่จะสังเกตและรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติค่ะคราวนี้เรามาดูวิธีสลายอัตตาหรือว่าทลายกำแพงอัตตาในตัวตนลงนะคะ วิธีแรกค่ะชิลค่ะ คือผ่อนคลาย ไม่เครียด ไม่ตึง เพราะในความเป็นจริงนะคะ อัตตาเนี่ยแนบแน่นแล้วก็อยู่กับเราแบบเนียนๆตลอดเวลาเลยค่ะ จะมากบ้างน้อยบ้าง รู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง เป็นการยากมากๆที่เราจะสลัดความเป็นตัวตนของเรานะคะ ออกเพราะว่าเราจะชิน เราจะอยู่กันมายาวนาน ดังนั้นจึงไม่ควรไปคาดหวังหรือว่าเร่งรัดจนกดดันตัวเอง บางครั้งการที่เราผ่อนคลายสบายๆ มีอารมณ์ชิลๆนะคะ ก็อาจจะทำให้มีประสิทธิภาพได้มากกว่า การที่เรานั้นคอยควบคุมระมัดระวังตัวเองตลอดเวลา เพราะว่าการทำงานทางจิตเนี่ยจะไม่เหมือนกับการทำงานด้านอื่นนะคะ การทำงานทางจิตเนี่ยจะต้องเริ่มจากความรู้สึกชอบ ความรู้สึกมีความสุข การที่จิตรู้สึกว่าผ่อนคลาย จิตเนี่ยจะไปโฟกัสในสิ่งนั้น แล้วจะค่อยๆบันทึกและขยับให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เราจึงมุ่งหวังผลนะคะ ให้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติน่าจะดีกว่า และอีกประการหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเรานั้นพยายามที่จะไปกดดันตัวเองควบคุมระแวดระวังจนเกินไปเนี่ย บางครั้งนะคะ ผลที่ได้เนี่ยจะกลับด้าน ก็กลายเป็นว่าเราไปปรุงแต่งนะคะ ปรุงแต่งแบบไม่ให้มีอัตตาเผยอ แต่จริงๆแล้วมันเป็นจิตที่ปรุงนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรด้วยความรู้สึกจิตใจแบบธรรมชาติ แต่เราชิล แต่เราจริงจังและจริงใจนะคะ และรักษาความคิดเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ทำด้วยความสบายใจไปเรื่อยๆค่ะ ข้อที่2นะคะ หยุดป้อนข้อมูลหรือการปรุงแต่ง เมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ คืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวไหนที่ทำให้เรานั้นมีตัวตนขึ้นมาอีกเนี่ย เราก็จะต้องพยายามลดบทบาทอัตตาของเราลงนะคะ หยุดสร้างอาณาจักรของตัวเรานะคะ ถ้าเราไม่หยุดนะคะ สร้างอาณาจักรของเราเนี่ย การที่เราจะทลายกำแพงของอัตตาเนี่ยก็จะไม่มีวันสำเร็จ เราก็จะยิ่งเหนื่อยนะคะ เราก็จะยิ่งเกิดความท้อแท้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเรากำลังสร้างอาณาจักรให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่า วิธีที่เราจะรู้ได้ก็คือการมีสติตามทันความคิดของเราค่ะ และวิธีที่จะช่วยให้เรามีสตินั่นก็บอกไปแล้วนะคะ ก็คือการทำสมาธิ เราก็อาจจะทำหลายๆแบบนะคะ อาจจะสังเกตกิริยาอาการความรู้สึกอารมณ์ โดยเฉพาะนะคะ เวลาที่เรามีอารมณ์โกรธ หรือว่าอารมณ์ขุ่นมัวเนี่ย เราจะพบว่าอัตตาของเรานั้นมีขนาดแบบไหนนะคะ ใหญ่หรือว่าเล็กจากความรู้สึกนั้นค่ะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ได้ผลนะคะ เวลาที่เราโกรธเนี่ย ให้เราตามทันความรู้สึกของเรานะคะ ไปจับที่อารมณ์โกรธใช้แว่นขยายส่องเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอารมณ์โกรธนะคะ เขาก็จะคลายตัวลง ข้อที่3นะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองค่ะ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน คำพูดนี้จริงนะคะ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนมุมมองความคิดนิดๆหน่อยๆเนี่ย ชีวิตเราอาจจะมีความสุขมากขึ้นก็ได้ โลกของเราก็จะกลับด้านความเป็นอยู่เราง่ายขึ้นนะ โดยเราอาจจะเริ่มจากนะคะ การปรับเปลี่ยนมุมมอง โดยเริ่มจากหาข้อดี ในสิ่งที่ไม่ดีหรือในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ เพราะว่าทุกอย่างบนโลกเราเนี้ยนะคะ เป็นคู่ขนานมีดีแล้วก็ต้องมีไม่ดี ความไม่ดีจริงๆแล้วเขาก็อาจจะมีความดีที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ข้อ4ค่ะ ยอมรับความเป็นธรรมชาติของตัวเองนะคะ การยอมรับและเข้าใจความจริงความเป็นเรา คือการยอมรับทั้งด้านมืดด้านสว่างในตัวเองนะคะ ยอมรับความจริงทุกอย่างเลยที่เป็นองค์ประกอบของเรารวมถึงความผิดพลาดต่างๆนะคะ และเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง การที่เรายอมรับความเป็นธรรมชาติของตัวตนนะคะ จะทำให้เรานั้นไม่เกิดความรู้สึกที่อยากที่จะปกป้องตัวเองโดยการสร้างกำแพงของอัตตาขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าคนอื่นเขาจะคิดกับเราแบบไหน การที่เราสร้างกำแพง เพราะว่าเรานั้นยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือคำติของผู้อื่นไม่ได้นะคะ เราต้องการได้เพียงแต่คำชมเท่านั้น จุดนี้แหละค่ะก็คืออัตตา ดังนั้นการที่เรายอมรับความเป็นธรรมชาติของเราทั้งบวกและลบ จะทำให้เรารู้สึกสบายๆกับตัวเองผ่อนคลายนะคะ แล้วการที่เราให้อภัยความผิดพลาดของตนเองเนี่ยนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจ็บปวดหรือว่าเจ็บช้ำนะคะ เราเข้าใจความจริงด้วยของสัจธรรมในชีวิต ชีวิตเนี่ยคือการเรียนรู้ชีวิตเริ่มจากประสบการณ์ ผิดแล้วก็แก้ไข ถ้ารู้สึกผิด เราก็เอ่ยคำว่าขอโทษอย่างจริงใจ บางเรื่องเนี่ย เรื่องที่เรากลัวเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีก็ได้ที่สอนเรานะคะ ข้อ5ค่ะ ยอมรับความแตกต่าง และความเป็นธรรมชาติในตัวตนของผู้อื่นด้วย คือการที่เรายอมรับและเข้าใจความจริงของผู้อื่นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรัก หรือคนในครอบครัว คนในที่ทำงาน ยอมรับความเป็นธรรมชาติของเขานะคะ ยอมรับข้อดีข้อเสียของแต่ละบุคคล รวมถึงการเข้าใจมุมมองที่แตกต่างของแต่ละบุคคล เมื่อเรายอมรับธรรมชาติในตัวของเราได้ เราย่อมที่จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับในตัวตนของผู้อื่นได้เช่นกันนะคะ เมื่อเรายอมรับความเป็นธรรมชาติของผู้อื่นได้เนี่ย ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ยุติการปรุงแต่งในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับบุคคลนั้นนะคะ ถ้าเกิดมีการยอมรับธรรมชาติซึ่งกันและกันนะจะเป็นการถนอมความรู้สึกและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีให้มีขึ้นแบบยั่งยืนด้วยค่ะ ข้อที่6นะคะ มอบความรัก ความปรารถนาดี และความเมตตาไปยังบุคคลอื่น รวมถึงการเข้าอกเข้าใจเห็นใจผู้อื่น การเปิดโอกาสให้ผู้อื่นนะคะ ที่จะพูดความจริงกับเรา หรือว่าการที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย ก็จะเป็นการฝึกละความเป็นตัวตน การยึดติดตัวตนของเรา และยังเป็นกระบวนการที่สามารถสร้างความสุขให้เกิดขึ้นจากภายในของเราได้ด้วยค่ะข้อที่7 ความอ่อนน้อมค่ะ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดี เช่นเดียวกันนะคะ ในการที่จะใช้ลดอัตตา การที่เราไม่คิดว่าตัวเรานั้นเหนือกว่าคนอื่น เราคิดว่าคนเราทุกคนนั้นมีความเท่าเทียมกันนะคะ ทุกคนเกิดมาเนี่ยก็มีเพียงจิตหนึ่งเดียวเท่ากัน สิ่งนี้คือความจริง การอ่อนน้อมนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมทำตามทุกอย่างของเขานะคะ เป็นกิริยาอาการทางร่างกาย แล้วก็เป็นการแสดงความเคารพในความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกัน เป็นความรู้สึกที่ให้เกียรติต่อบุคคลนั้น และยังเป็นการสะท้อนถึงอารมณ์ภายในของเรา เป็นการคลายการยึดติดตัวตนลง และทำให้เรานั้นสามารถที่จะรักษาระดับความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ การปล่อยวาง ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ เป็นหัวใจสำคัญของการที่เราจะดำรงอยู่ด้วยนะคะ ในทุกๆสถานการณ์เลย มีคนนั้นเคยกล่าวว่าเวลาที่จิตของเราได้รับการยกระดับขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือกิเลสที่มีการพัฒนา เป็นกิเลสที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ตามระดับกำลังของจิตที่มีการพัฒนาของเรา แล้วเวลาที่เขาจู่โจมเนี่ย เขาจะมาแบบแนบเนียน เรานั้นตามไม่ทันนะคะ เช่นมาในรูปของการยึดติดความดี หรือมาในรูปของความปรารถนาดีที่เรามีต่อผู้อื่น กิเลสแบบนี้อาจจะเป็นกิเลสที่โค่นล้มได้ยากนะคะ อาจจะหมายถึงอัตตาภายในของเรา เช่นเวลาที่เรานั้นปรารถนาดีกับใคร เราก็คาดหวังว่าเขาจะทำตามที่เราคิด เพราะสิ่งนี้เราคิดไว้ดีแล้วว่าเหมาะสำหรับบุคคลนั้นเราทำไปด้วยความรักจริงๆนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่บุคคลนั้นไม่ได้ทำในสิ่งที่เราคิด เรารู้สึกผิดหวังนะคะ เรารู้สึกว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่เห็นคุณค่าของเรา แล้วก็จะลุกลามไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันด้วยนะคะ แบบนี้แหละค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอัตตาที่เคลือบน้ำตาล เพราะความรู้สึกของเราเน่ะ เราคิดดีนะคะ เราไม่ได้ข่มเขา เราไม่ได้เหนือกว่าเขา แต่เราปรารถนาดีนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องการให้เขาทำตามความต้องการของเราเท่านั้นเอง โดยที่ตัวของเรานะคะ ก็ลืมมองถึงธรรมชาติในความเป็นตัวตนของเขา ลืมมองถึงจุดยืน และลืมมองไปถึงความสิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะคะ จะมีความแตกต่างกัน อาจจะเป็นรูป เป็นกาย เป็นจิต เป็นความคิด เรายอมรับไม่ได้ อัตตาของเราก็เลยเกิดขึ้นจากจุดนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการที่เรานั้นจะทำลายอัตตาในตัวตนลงเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งเองนะคะ เราอาจจะผลิตกำแพงขึ้นมาซ้อนอัตตาเราอีกทีหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว ขอให้แค่เข้าใจในกระบวนการธรรมชาติและสรรพสิ่งนะคะ เข้าใจธรรมชาติของจิต เข้าใจในตัวเองและผู้อื่น แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ และที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย อย่าลดคุณค่าในตัวเองค่ะ เราจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง และจะต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมกลมกลืนกับทุกสิ่งรอบตัว ชีวิตของเรานั้นก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ จิตของเราจะไม่ต้องแบกภาระที่หนักอีกต่อไป แล้วทีนี้เองนะคะ ความจริงแห่งจิตก็จะปรากฏให้เราเห็นค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดเราควรหยุดสร้างอาณาจักรให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดก็ตาม และท้ายนี้เรามีวิธีที่จะตรวจสอบอัตตาของท่านเองนะคะ ว่าจะมีขนาดใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้หลับตาลงค่ะ อยู่ในความสงบนะคะ จินตนาการถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่ ท่านจะแต่งแต้มจักรวาลของท่านเป็นแบบไหนก็ได้ จะมีดาวเล็กดาวน้อยดาวดวงใหญ่ได้หมดเลยค่ะ คราวนี้นะคะ ให้ท่านหาตัวตนของท่านให้เจอในจักรวาลค่ะ ท่านคิดว่าตัวตนของท่านอยู่ตรงไหน เช็คอินเลยค่ะ แล้วเอาแว่นขยายไปส่องดูเลยค่ะว่าอาณาจักรของคุณนะอยู่ตรงไหน ขนาดใหญ่หรือเล็กของอาณาจักรที่คุณอยู่ก็หมายถึงอัตตาในตัวตนของคุณค่ะ และบางท่านนะคะ อาจจะตอบว่าหาไม่เจอค่ะ นั่นแสดงว่าท่านไม่ค่อยมีอัตตานะคะ เพราะว่าท่านไม่ได้ให้น้ำหนักตัวเองบนจักรวาลแห่งนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ การที่เราเอามาทดสอบกันแบบนี้ จริงๆเราแค่ต้องการเปรียบเทียบให้ท่านเห็นภาพนะคะ ว่าบนโลกอันกว้างใหญ่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่เนี้ย จริงๆแล้วเราก็แทบจะหาตัวตนของเราไม่เจอ อย่าว่าแต่ฝุ่นละอองเล็กๆที่ล่องลอยอยู่ในจักรวาลเลยค่ะ เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงไหนในจักรวาลที่กว้างใหญ่แห่งนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันค่ะ และเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัด ตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ